สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องคุณป้าพาเพลินนะคะ วันนี้คุณป้าจะมาพาทำปุ๋ยใส่ต้นไม้เพื่อช่วยในการ ให้สีสวยแตกกอเร็วนะคะ สูตรมีส่วนผสมของเราก็มีกาแฟ ผงชูรส เปลือกไข่นะคะ นะคะ ขั้นตอนแรกเปลือกไข่นี่ประมาณสิบฟองนะคะ เอาเปลือกไข่ตำค่ะ ตำลงไปเลย นะคะ ส่วนผสมเราก็คือใส่ผงชูรสนี่ไปหนึ่งช้อน ตามด้วยกาแฟนะคะ กาแฟก็ใส่ไปประมาณเต็มช้อนเลย นะคะ นี่นะคะ กาแฟเราก็ใส่ไปประมาณเกือบเกือบเต็มช้อน คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอาส่วนผสมนี้ ไปใส่เปลือกไข่ที่เราตำนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปโรยที่ต้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ หงส์สุวรรณที่คุณป้าใส่ปุ๋ยสูตรนี้เมื่อเดือนที่แล้วพร้อมกันนะคะ เห็นไหม เขามีลูกมาแล้ว มีลูกน้อยๆออกมา เห็นไหมคะ โอ้นี่มีรอย รอยคราบน้ำ นะคะ เห็นไหม สวยไหมคะ หงส์สุวรรณบ้านคุณป้า นี่นะคะ นี่นะคะ กวนอิมต้นนี้เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วเราลองใส่ไปแล้วนะคะ ผลที่ได้เห็นไหมคะ เขามีต้นเล็กๆ นี่ต้นเล็กๆมีลูกออกมาเลย เห็นไหมคะนี่ ยังมีนี่อีกต้นหนึ่งต้นเล็ก เห็นไหมคะ เนี่ยเราลองใช้แล้วจริงๆแล้วมันได้ผลเราก็เลยมาบอกต่อนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะคะ นี่ นะคะ โรยไปเลยที่รอบ รอบๆต้นนะคะ หนึ่งต้น หนึ่งกระถางก็ใช้หนึ่งช้อนนะคะ นี่โรยไปเลย โรยไปแบบนี้เลยนี่นะคะ โรยไปโรยไปเลยนะคะ วิธีการง่ายมากนะคะ โรยเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำตามเลยนะคะ รดน้ำไปเลยนะคะ เพื่อให้ เขาละลาย นะคะ ต้นไม้ของเรานี่จะได้นำสารอาหารหรือปุ๋ยที่เราทำเนี่ยไปใช้ได้ นะคะ เขาจะได้ดูดซึมไปอย่างเร็วเลยนะคะ เขาจะได้สีสวยแตกกอเร็วนะคะ นี่นะคะ รดไปเลยรอบๆนี่ให้ละลาย เดี๋ยวเขาละลายแล้วเขาก็ จะได้นำเป็น ไปเป็นธาตุอาหารของเขา ไปเป็นปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นบำรุงใบ แล้วก็ช่วยให้สีสวยด้วยนะคะ วิธีการเห็นไหมคะง่ายมากเลย เปลือกไข่เราอย่าทิ้งนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ วิธีนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้คุณป้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ